คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดรับชม เพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับผม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลาน เยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำเนาะ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมพี่น้อง FC สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ FC พอลพารวยนะ FC เก่า FC ใหม่ทุกๆท่านครับผม พบกันเช่นเคยครับ วันเวลาตัวเลขเฮงๆปังๆเช่นเคยครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเนาะกับ FC ที่มันมาเมื่อวานนี้เลขเดิมๆซ้ำๆวนๆนะครับ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาจนถึง เมื่อวานนี้นะครับ เลขเดิมๆซ้ำๆวนๆเนาะสำหรับใคร คิด อยู่กับที่ก็เฮงไปเนาะ ภาษาชาวบ้านเขาเอ่นว่าพี่บาถือเลข <laughs> ซื้อแต่ตัวเก่าอ่ะสันว่าครับมันก็ถือครับตัวเก่า อ่ะก่อนจะไปดูแนวทางของวันที่27นะครับมาดูของวันที่26ก่อนเนาะอัปเดตกันนิดนึงตั้งหวยลาวเนาะ อ้อก่อนอื่นต้องขอโทษหวยลาวครับพอดีแอดมินรีบออกไปข้างนอกก็เลยให้แบบรุกรีบรุกรนเนาะ ให้สลับกันบนล่างเนาะโอ้ เด่นก็มาอยู่แต่ให้สลับกันเฉย ต้องขอโทษขออภัยนะครับ นอยเฉพาะกิจมา138นะครับ138ก็หลุดไป83เราไม่ได้เจาะเนาะ ส่วนล่าง6116เนาะเราก็ไม่ได้เจาะนะครับ38เนาะมา38ก็ไม่ได้เจาะไป ส่วนรอบพิเศษครับ บนมา848มาหามนะครับเบิ้ลไม่มามาหามแทนนะครับ48ก็มาตัวตรงนะครับ48 84มาตัวกลับเนาะนะครับ มาตัวกลับ ส่วนตัวนี้ก็มหาเฮงครับวนไปวนมาไม่ไปไหนเลยครับคู่นี้ ไม่ไปไหนจริงๆนะครับก็ไม่ได้ลงให้ก็หลุดไปนะครับ ส่วนน้อยปกติก็มาตัวเดิมอีกครับ78 87โอ้โห ครับ แต่ไปเข้าชุดเด่นเนาะไปเข้า ตัวเด่นที่แอดให้ในห้องเนาะในห้อง VP ว่า แอดให้เด่น87นะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยตรงๆนะครับ ส่วน VIP นะครับส่วน VIP 335 ก็หลุดไปนะครับไม่ได้เจาะล่างมา29นะครับเข้าจุด เด่น VIP เราเนาะเข้าชุดเด่น VIP 29 ตรงๆนะครับ ขอแก้ไขนิดนึงครับ เมื่อกี้นี้นอยเฉพาะกิจ คือชุดนี้นะฮะ639 ก็ หลุดไปนะครับไม่ได้เจาะให้เนาะ39นอยเฉพาะกิจ ส่วนล่าง31ก็มาตัวกลับ13นะครับโทษที มาอยู่ส่วนลาวนี่หลุดนะครับส่วนลาวหลุดลาวพัฒนาหลุดนะครับ ให้ชุดเด่นสลับกันเนาะเอาล่างไปขึ้นบนบนมาลงล่างเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ FC เนาะจะไรละไปฉีดยามาวัคซีนมาก็ปั๊มปั๊มเปออยู่ <laughs> อ่ะไม่ว่ากันครับ ส่วนในตารางนี่ก็เมื่อคืนนี้ไปทะลุ3รัฐเลยครับตรงๆเยอะไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลย3รัฐเนาะก็ ออกเรียงลายๆไปหมดเลยเนาะ98ก็ไปรอนที่3รัฐเนาะ นะครับ มาพบแนวทางของวันที่ 27 สิงหาคม 2564 เป็นวันศุกร์แห่งชาตินะครับ เป็นวันสุดท้ายของหวยหุ้นนะครับเป็นวันสุดท้ายของการเล่นหุ้นนะครับ หุ้นเช้าหุ้นบ่ายหุ้น3รัฐนะปิดตลาดพรุ่งนี้ สนุกแน่นอน FC เติมเครดิตให้พร้อมแล้วเราไปล่าหุ้นกันเนาะ ชอบหุ้นก็สนุกสนานครับเพราะว่าหุ้นมันสัปดาห์มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ ฮานอยไม่มีวันหยุดนะ365วัน ยกเว้นวัน ศาสตร์เขาเนาะนะครับ อ่ะก็แคปไว้จดไว้ครับ FC จะได้ใช้เป็นแนวทางเนาะ อย่างท่วงทันนะครับอย่าประมาทนะตัวเนี้ย มันมาบ่อยเหมือนกันนะครับ เบิ้ลมาไม่มาไม่รู้ครับติดไว้ให้เหมือนเดิมนะครับเบิ้ล นะครับสำหรับสายเบิ้ลที่ชอบเนาะ ตัวที่ชอบก็ติ๊กติ๊กติ๊กไว้ให้นะครับตัวที่ไม่ติ๊กก็แสดงว่าไม่มาไม่ใช่นะมาเหมือนกันนะครับ แต่ตัวที่แอดมินชอบโดยส่วนตัวเนาะก็ติ๊กให้อ่ะก็ อย่าลืมครับช่วงนี้แอดมินโดนแบน Facebook อยู่แชร์ให้ไม่ได้นะครับยังไงแอดมินจะแชร์เข้าในกลุ่มหรือไม่ก็ ช่วยเข้าไปแชร์ใน YouTube ให้แอดมินด้วยนะครับ FC ทุกท่านครับช่วยทำวิวให้ยอดวิวให้แอดมินด้วยเนาะ จะได้อยู่กันนานๆมีกำลังใจวางเลขดีๆให้แทงกันเนาะฝากด้วยนะกรวิภาวัลภาสาวนีนะครับ จารุวรรณนะครับทิพวรรณ ฝากด้วยนะครับ อิทธิพลตั้มเมงฝากหมดทุกคนแหละนะ ยังไงก็ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ช่วย ยอดวิวของแอดมินด้วยนะครับจะได้อยู่ด้วยกันนานๆขอให้แอดมินทุกท่านขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขนะครับ ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดเนาะสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทอง เฮงๆปังๆครับในรอบพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ